สวัสดีครับผมโอ้ย ร้อนใครอยากรู้ว่าผมร้อนไปดูจากคลิปก่อนหรือคลิปจะลงนะฮะของวันว่างๆ EP 3นะฮะผม วันนี้เราผมจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงของ uromastyx ornata นะฮะ จำไม่รู้ชื่ออะไรเขาเรียกอะไรนะฮะ เป็นสำหรับคนที่อยาก ผมขอเปิดไฟนะมืดว่ะ ตอนนี้ก็ไม่ได้เลี้ยงนะเลี้ยงแต่ ornata นะเพราะว่าเบียร์ชุดใหม่เอาออกไปแล้ว ก็ไปดูคลิปวันว่างๆ EP 3นะที่กำลังจะลงแต่คลิปนี้จะลงก่อนสีสวยปะ นี่ผมปรับ นี่ ก็ ornata เลี้ยงยังไงนะฮะจัดตู้ยังไงผมให้ดู อันนี้รองด้วยอาหารนกนะฮะของนกอะไรว่าลิปบินอะไรอย่างเนี่ย ดู เนี่ยนี่นะเพราะว่า ornata เป็นสัตว์กินพืชนะฮะ แต่กินแมลงผมแนะนำว่าใครจะเลี้ยงก็ให้แมลงแค่อาทิตย์ละครั้งก็พอนะฮะ พอหรือเฟือเลยจริงๆ ornata ถ้าจัดตู้หรืออุณหภูมิถึงมันจะกินเก่งมากเลยมาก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 แต่ตอนนี้ยังไม่กินนะฮะเพราะว่าผม เหมือนมันปรับที่ใหม่มั้ง ผมเลยอันนี้ก็ผสม ฟักทองนะหลักคือฟักทองแล้วก็ผักกวางตุ้งนะฮะแล้วก็มาซูริของเบียสนะฮะมาซูริเบียสหรือมาซูริที่พวก เม่นกินเม่นหรือ เนี่ยแบบเนี้ย เม็ดแบบเนี้ยจาก Lazada Shopee นะมาซูริ ถุงอันนี้ก็ใหญ่มากนะถุงละ380ก็ ornata เป็นสัตว์ที่มาจากโซนร้อนนะร้อนมากๆนะฮะ ก็การคุมอุณหภูมิของ ornata นะฮะอยู่ที่ประมาณผมเปิดกระจกนะฮะปกติอุณหภูมิของอันนี้จะอยู่ประมาณ 37-38 องศานะฮะ ประมาณจะดีคุมอุณหภูมิให้ได้สัก 34-40 องศานะกำลังดีเลยดีเลยนะฮะ ถ้าเกิน 40 องศาก็คือร้อนไป 3 ลงเกิน 34 องศาก็ไม่ดีนะฮะเดี๋ยวเย็นไปเพราะว่ามันเป็นสัตว์จากโซนร้อนมากๆนะฮะ ผมให้ดูนะจริงๆไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่เพราะว่าเขาตากแดดอยู่ ornata นะฮะยิ่งเป็นสัตว์ที่แบบเหมือน โดนแดดและสีจะออกนะถ้าไม่โดนแดดหรือไม่มีความร้อนเลยมันจะไม่ออกสีนะฮะ มันแบบเห็นไหม หาจะแบบนี้นะไม่เจ็บนะฮะ นุ่มนะ มันนุ่มมากเลยว่ะมันไม่เจ็บ ornata หน้าแบบนี้นะฮะ มัน ornata ถามว่าถ้าเรื่องสีมันเป็นยังไง สี ผมขอบอกว่ามันเป็นมอเหมือนเบียร์ไหมพี่ ornata ผมมันไม่เหมือนเบียร์นะฮะ มัน ornata ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นเกาะหรือว่าเป็นสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ขออภัยนะฮะ เขาเรียกมันเป็นสีจากเกาะอ่ะเหมือนตระกูล chameleon panther chameleon ปะที่มันมาจากเกาะสีแดงสีขาวสีแดงสีเหลืองแต่ละเกาะแต่ละเกาะ ornata ก็เหมือนกันนะถ้าข้อมูลผิดขออภัยนะฮะ เพราะว่าฟังจากผู้เลี้ยงคนขายมาอีกที เขาว่า Ornata เนี่ยเพราะว่ามัน อะไรดีวะ ก็ผมก็มือใหม่เหมือนกันเพราะว่าผมจะมาเพาะอันนี้ เป็นควบคู่กับ beard นะฮะเพราะว่านี่น่าเลี้ยงมาก ผมเห็นคนเลี้ยงอ่ะ คนขายเขาเลี้ยงในห้องนอนเลยเว้ยเปิดแอร์ทั้งวัน แล้วก็ไฟ UVA แล้ว UVB นะฮะเปิดทั้งวันนะฮะ มันตากทั้งวันเลย แล้วก็ไฟ UVA ให้แบบไหนเหรอพี่ UVA ของผม <coughs> ขอโทษไปครับผม UVA สักให้สัก75 วัตต์นะฮะ UV ก็เปิดทั้งวัน ก็พยายามอย่าให้ถ้าคุณเลี้ยงในตู้นะฮะ พยายามให้เป็นตู้ใหญ่เลยดีกว่ามันจะแบบถ้าอยากได้แดดก็ไปตรงแดด ได้ความร้อนก็ไปตรงความร้อนนะฮะถ้าอยากได้ UV ก็ไปตรง UV ให้อาหารแค่วันละให้ตอนเช้าก็พอนะฮะแต่ถ้าอยากให้โต พวก ornata ยิ่งกินเยอะยิ่งโตเร็วนะจริงๆ ornata มันสัตว์ที่โตเร็วมากๆนะที่ผมดูมา ที่ผมเห็นมานะฮะแค่น้ำหนัก สัปดาห์แรกที่คนเลี้ยงเขาน้ำหนักอยู่80 กรัมนะสัปดาห์ที่2น้ำหนักคือโตใหญ่กว่าเดิมอ่ะคือแบบ100 กรัมเลยเว้ยคือถ้าขออภัยผิดด้วยนะเห็นไหม อุณหภูมิผม30 องศาคือที่รีบพูดนี่ไม่ใช่อะไรนะ คือร้อนเลยคือร้อนแล้วมันผมเปิดพัดลมไม่ได้เปิดพัดลมไม่ได้เพราะว่ามันอากาศมันอย่าเสียงมันเข้าใหม่พัดลมเข้าใหม่นะฮะ ลองด้วยธัญพืชนกนะฮะเอาพอยมาสรุปอีกทีนะฮะร้อนไม่ไหวละ พวกโครงเซลล์แคลเซียมก็ให้ปกตินะฮะ แต่ผมยังไม่ให้นะเพราะว่าผมไม่ได้ถามเหมือนกันเพราะว่าผมถามแค่เขาบอกให้ผักแล้วก็มาสลิก็พอแล้ว แล้วก็หนอนพวกจิ้งหรีดให้อาทิตย์ละครั้งพอ เพราะว่ามันต้องใช้แล้วมั้งเป็นไขมันอะไรของมันไม่รู้ นะ ornata นี่ไซส์นี้ ผมเห็นที่จตุจักรขายอยู่ที่เฮ้ย ไซส์เล็กกว่าเนี่ยเพิ่งตกนิดเดียว นิดเดียวจริงๆขายอยู่ 3,000 3,200 หรือ 3,500 มันจริงๆ ornata มันน่าจะสีจริงๆเว้ยทุกคนราคามันอะผมไปเดินดูมาบางร้านก็ 9,000 ก็มีนะเว้ย 9,000 12,000 ก็มี ตัวเล็กก็ปีกเดียวอะสีแบบไม่รู้มันเหมือนแบบตอนนี้มันไม่ออกนะ แต่สีเนี้ยมันโตได้แบบ สีแบบปานนี้เลยผมไม่รู้มันมาจากเกาะไหนนะฮะ กาจะเพาะเหมือนกัน ornata ออก ผมคำนวณแล้วมันเรื่องเหมือน beard เลยเว้ย ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น เปิดไฟ ornata บริษัทอย่างที่ผมบอก มันใช้ความร้อนอย่างสูงมากเลยนะความร้อนสูงมาก